ตัวง่ายทางคุณสมบูรณ์ง่ายก่อนแขกสบายดีมื้อนี้เฮาสีมาเห็ดต้มยำปลาบูทานคุณมูตัวง่ายเนาะเนาะตัวง่ายหลายแล้วมึงอ,อ,อันนี้เครื่องต้งยมยำเนาะมีมักเล,ล่นแล้วก็บัวละพาเห็ดข,ขาวขี้หู หอมบัวใหญ่มะเพ็ดแล้วก็หัวสิไข่หัวข่าทันผุดสมแล้วก็ขนอต้มยำเนะเาะอัสมาต้มยำปลาบูเสร็จแล้วนี่อา้าวใส่ขนอลงไปทานผู้สมแกะก่อนเนาะเอานี่ขนอเนาะขนอต้มยำใส่ลงไป ตามด้วยหัวสิไข่ตามด้วยหัวคาตามด้วยหมากเพชรฮักครึ่งใจะสองหน่วยเนาะใส่หลายเพชรท่านผุดสม ปิดฝาไปก่อนรอท่าน้ำเดือดจักหน่อยตามด้วยเกลือทันผุดสมใส่ลงไปาน้ำเดือดแล้วทันผุดสมใส่หอมบัวใหญ่ใบขี้หูดกับเห็ดเนาะใส่พร้อมกันเลยใส่ลงไปนี่ยทนผุสมโเหหม้อฟตแล้วทานผุดสม,โม,โลดสมเลย สุกแล้วเนาะเห็ดนี่เนาะบันนี้ก็ใส่ปลาลงไปท่านผู้ชมโอ้ตัวใหญ่แหงคนะให้ยูมองโลกว่วเนาะตัวนี้เนาะเซ็ตเซ็ตเราทานผู้ชมืันนี้ต้มยำปลาบูเต็มหม้อเลยเต็มหม้อเลยทานผู้ชมครับ แสแสมน้นแล้ว,ลวมือนี่ท่านผุสมเลยครับออตัวผมใหญ่มาท่านผุสมเป็นอันว่าได้ที่แล้วเนาะนใส่บัวละพาบาทนี่ใส่บัวละพาลงไปกำหอมบัวเนาะบัวสดกระมักเล่น เป็นตากินขนาดท่านผู้สมเหมือนโอ้หอมหอมบัวร่าผาเนาะหอมบัวละาผาห,อหอัวผักอิตูหัวข่าหัวสิไข่เนาะโอ้เข้ากันอ่ำล่ำท่านผู้สมเ,มอ,เอาใส่แป้งน,นัวลงไปบะนี้ใส่ลายนัวลายเนาะใส่น้อยนัวน้อยท่านผู้สมนัยเอาใส่ประมาณซ้ำนี้ก่อนเนาะ คาคนๆจักหน่อยให้เป็นนัวละลายเนาะอาซีมุกันเดอร์ทานผุโสมบาดดิสีนั่ อย่างน้อยหนึ่งท่านผู้ชมใส่เกลือลงไปตื่นหลายคนเนาะประมาณสามนี้เอาสบายดีเอฟซี FC, ท่านผู้ชมเบอสกูทุกคนเนะาะทั้งลาวและไทยเนาะทั่วโลกเลยเนาะมื้อนี้มากินต้ม บ้าบูนำกันท่านผู้สมต้มยำมามือนี่มาตักเลยท่านผู้สมตัวบางแง่พุ่นแง่แหงตังแหงหม้อสีคุ่มเนาะอ้ว่าเชียวมาให้ท่านผู้สมงเป็น่นโตเนาะมันโบคืนพุ่นทับุษมโตบางง่เลย ครับคินมกันเด้อท่านผู้ชมนะตัวมึงง่ายมันเห็นปลาบู่เนาะภาพในปากกิ่ทงท่านผู้ชมชิบูเห็นป่าเนาะให้ท่านผู้ชมเห็นป่าเนาะเอาเรียบร้อย เอาหม้อลงบาทน,นี่ฮะมื้อนี้มี fc มากินนำนั่งนี้เออเอาบวงเอาใส่ถ้วยนี่วะตักกินอยู่นี่เด็ fc น้อยเป็นว่าเจียวใส่ถ้วยเอาเนาะเอาบอนใดเนาะอกเคยเสียนหลายนี่ บนนี้เนาะอ้าวจะเฝ้าเลื่อนนี่ายกันเดอร์ท่านผู้ชมนะติดตามชมจังใดก็ติดตามชม,ม,มกันได้เดอ้ออ้าวบวงถึงบอ กับข้าวเหนียวคือเก้าท่านผู้ชมเต็มที่เลยมือนี่ข้า,ข,าข้าวเหนียวมามาเซ็บๆนวมกันกินข้าวหัวโลนท่านผู้ชมข้าวบุมีผักกับด้วยมือเปิ้ลแส่บสุดยอด นี่เอฟซีน้อยมากินนำเฮตนาภานเอฟซีน้อยเอาอืมสุดอยอดซีนมันทำผู้ชมขขาวตรงบงปลานี่ซีนหลายเน,ะน,นาะอืม กินแบบง่ายท่านผู้ชมกินแบบดูหัวดส่วนอ,อืมถึกตออมักเพดทรานผู้ชม บัวรพาหอมหัวสีไข่หอมขี้หูนทนผูผชมอืมชะกลางปลายปลาเนี่ยกินง่ายเนาะ มักเล่นทา่านผู้ชมเลยอืมโหตะไคร้กินได้กินได้แต่ว่ามันหยาบทำบุสมอืมข่าแก่อืมข่าโแก่เนาะ hôm lượm chao bạc kéo hàng ở chao khập kéo hàng được khập bụng mai pho ตามสักกล่าวไปท่านผู้ชมเป็นกระปุกเลยเกี่ยวผงปะแก้วเนาะนบรรดาเตี่ยวให้ท่านผู้ชมบ่งวราประแก้วมันเป็นตัวจังหดเนาะไปะยังเห็นคอมเมนต์มาด้วลวกลา อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กด, like, กดแชร์ให้ข้าพเจ้าได้เยอเพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้ข้าพระเจ้าสร้างคลิปต่อๆไปเนาะแซ่บปลาเนี่เซียนหลายท่านผู้ชมไปบ่เคยกินเอาไปใฮ้ดกินลองด้วย ำประกันความแสบซีนหลายเนาะเอาเยื่อปาลูกน้ำน้ำแกงม,มาตาักกินกับลูกสาวสองคนมือนีเนะ กคนงซีนว่ะนะท่านผู้ชมโอ้ซีนใหญ่ปลาตัวนี้ตัวมังใหญ่มองกิโลกว่านะดันกินบุเบิดเนาะท่านผู้ชมตัวใหญ่แฮ เม่งหัวมันท่านผู้ชมก็ตัวใหญ่แหงครับ สัมภาษณ์ลูกสาวป่ปนมาเป็นยังไงลูกแซบบอสิมูพ่อยเองแซบร้องแหงท่านผู้ชมได้ยินแซบชุดยอด้อนหะออืมอแซบลูกสาวเปล่า รเอาเลยเจ้าปักแกวให้จ้าผมนนี่ไข่มันท่านผู้ชมไข่บนใหญ่เน,นาะไข่ยังน้อยอยู่ แซ่บหล่ก่อ,อนุญาตใส่มือทำก่อนเอาอ่กมาลกเข้าบปลาลูกสาวแซ่บหลายข้าอีกหลายทำผชมจานน้ำแกงพอมมเนายน้ำแกงยี่บะปลาย,ยี่บะเมงกาลางเด้อ ใส่น้ำแกงเอา๋ยวดูหม้อพี่ซะอึ๊บอ้าวเมืองกลางแดด่อยกินข้าวข้าวบรสอปันบางอย่างล่ะลูกสาวปกติมันกินข้าวบลายหลแบนี้ได้ครับคุณผู้ชม ซีนอะซีนป่าเนาะหลงหลงม,มันเป็นซีนมันอืมข้าวเจ้าเนี่ยมักใส่ใจกลางทำส่วอืมเสาว์ทค่ะ 罢了。 เอาอยัางเอาลดอืมซิน้บนบรรยักาศเลยบุมิกรรม้าว้ายิยมอะทรทผทุสมัยตัวใหญ่แฮงกินบมุมดิดท้องสีแตกนะสำหรับคลิปนี้ก็จบสำนีเนาะติดตามกันในเด้อคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย